แม่เป็นโรคไตตั้งแต่ผมตอนผมจบมสามพอดีเลย ตัวผมเองอะผมไม่ได้อยากจะออกโรงเรียนเลยเพราะว่าเองก็บอกว่า โรคไตเนี่ยมันเป็น โรคของคนรวยครับ ปัจจุบันประกอบอาชีพขายบัวหิมะครับ ผมไลฟ์สดครับผมขายผ่านโซเชียล TikTok ครับ
ถ้าลูกค้าสั่งห้ากิโลกรัมนะ ห้ากิโลกรัมลูกค้าจะได้หกกิโลกรัมคือเราแถมแถมแถมให้อีกหนึ่งกิโลกรัมนะครับเนาะ
เฮ้ยเจ๋งมาก
โอ้ยเจ๋งเจ๋งมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายวิทยวัฒน์ลายคำชื่อเล่นชื่อคินครับเป็นชนเผ่าดาอังอาศัยอยู่หมู่บ้านนอแลปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ปัจจุบันประชากรหมู่บ้านมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด คนครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนครับ
ชาวระอ้างนี่ปลูกผักอินทรีย์ครับก็ปลูกชาผักที่ไม่ได้ขายก็ปลูกกินครับเอาทำกินในครอบครัว
ชาวระอังเนี่ยเป็นเกษตรกรส่วนใหญ่ครับแล้วก็มีเป็น หัตถกรรมเป็นทอผ้าพวกนี้
อันนี้มันเป็นอาชีพเสริมว่างก็เราไปทำส่วนมากคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะไม่ชอบอยู่ว่างนะเออกินข้าวเสร็จเมื่อคืนก็ต่อผ้าเลยคืนละนิดละนิดละนิด หลายคืนก็เสร็จละ
ปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับที่พัฒนาเข้ามาก็จะมี ไฟฟ้าสัญญาณโทรศัพท์นี่ครับทำให้เราค้าขายได้ง่ายนะครับก็บางคนก็ทำออนไลน์บ้างก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ ชุมชนบ้านเราแหละเนี่ยเราจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับคือจะหาของป่ามากินกันอาหารการกินเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่าครับ ก็มีจะมีพวกผักเป็นของป่าอะไรพวกนี้ครับเอามาทำเป็นกับข้าวก็ได้เอามีผลไม้ของป่านี่ก็มีครับเอามากินกัน สำหรับผมก็มีความสุขครับกับการใช้ชีวิตแบบดาราอั้งครับเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมา เป็นวิถีชีวิตที่ผมคิดว่ามีความสุขครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทยวัฒน์ ไลคำ ชื่อเล่นชื่อคินครับ เป็นชาติพันธุ์ดาราอังครับ มาจากดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
ปัจจุบันประกอบอาชีพขายบัวหิมะครับ
อืม
อืม
เออคือครูอะขอความรู้ได้ไหมว่าอย่างของเราต่างจากชาติพันธุ์ม้งยังไง
จะเป็นวัฒนธรรมมากกว่าครับ
แตกต่างจาก
แล้วก็ชุดแต่งกายครับ
อ่า
เราจะเป็นเอกลักษณ์เลยครับชุดแต่งกายของเรา
อ่า
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใส่ซิ่นสีแดงอย่างเดียวเลยครับ
อ่า
แล้วเป็นของผู้ชายก็จะใส่ที่เป็นกางเกงจะเป็นกางเกงสีน้ำเงินครับ
อืม
โอเค
อืม
ครับ แล้วก็มีดนตรีเป็นของของชนเผ่าครับครับ
อ๋อ
อ
ครับ
ดนตรีครับ
โอืเค
ม
ดีจังแล้ววันนี้มากับใครคะเนี่ย
วันนี้มากับลูกสาวกับภรรยาครับ
อ่า
อ่า ลูกสาวกี่ขวบ
อ่าตอนนี้สิบเดือนแล้วครับสิบเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้
ครับ
เป็นตาเอ็นดู
อ่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าทำขายบัวหิมะ
อืม
ใช่ครับ
เราทำอาชีพนี้ได้ยังไงครับ
ก่อนพ่อแม่ผมเช่าสวนครับ
ครับ
แล้วที่จริงผมทำหลายอาชีพเหมือนกันครับเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนครับ แล้วก็เป็นทำงานอยู่ร้านอาหารตักข้าวแกงครับ
ครับ อืม
อืม
ครับ
ทำหลายอย่างมาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมเลือกที่จะมาทำอาชีพขายบัวหิมะอยู่ที่บ้านกับครอบครัวมากกว่าครับก็เลยทำเ
ครับ
อืม
ริ่มขายบัวหิมะครับ
ขาย
อืม
ขายทางออนไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับขายออนไลน์
ขายยังไงครับช่องทางยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ผม เอ่อผมขายผ่านโซเชียล TikTok ครับ
อ๋อเห
ไลฟ์
ไลฟ์สดครับ
รอ
อ๋อไลฟ์สดขายบัวหิมะเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
TikTok ชื่ออะไรสมมุติคนอยากกินบัวหิมะ
อ่า TikTok ผมชื่ออาคินผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นสำหรับบัวหิมะนะครับทุกคนนะทุกคนสั่งห้ากิโลกรัมอ่ะผมจะแถมให้บัวหิมะไปหนึ่งกิโลกรัมนะครับทุกคนเป็นเบอร์คละไซส์นะเดี๋ยวผมจะคละดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะ ไซส์ใหญ่นะครับ เอ่อไซส์เล็กเนาะนะครับแล้วก็ไซส์ขนาดกลางนะ นะครับอันนี้เป็นขนาดไซส์ใหญ่นะ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าลูกค้าสั่งห้ากิโลกรัมนะ ห้ากิโลกรัมลูกค้าจะได้หกกิโลกรัมคือเราแถมแถมแถมให้อีกหนึ่งกิโลกรัมนะครับเนาะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โอ้ยเจ๋งเจ๋งมากเลยอ่ะ ดีดี
<laughs> ดี ดี
โอ
น่าสน้ใจมากๆแล้วไอ้ไอ้บัวหิมะนี่มันมีทั้งปีไหมหรือมันเป็นหน้าของมัน
อ่าบุ
หน้าหนาวหรือเปล่า
บัวหิมะระยะเวลาการปลูกเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนครับตั้งแต่กุมภาถึงมีนา ครับแล้วดูแลจนถึงเดือนตุลาครับก็เริ่มขุดเลยครับเริ่มขุดจนถึงเดือนกุมภาพันธ์
อืม
แล้วก็ปลูกอีกทีครับ
อืม ครับ
อืมอืม
อ่า
แล้ว
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ
ครับ คุณคุณพ่ออยู่ครับแต่คุณแม่เสียชีวิตแล้วครับ
อื
เป็น
ม
อ๋อ
เป็นโรคไตครับเสียชีวิต
โอ
ครับ
ครับ
้ แสดงว่า ตอนที่ท่านอยู่นี่ค่าใช้จ่ายก็น่าจะเยอะมากใช่ไหมคะเรื่องเรื่องโรคไต
ใช่ครับเยอะครับแม่เป็นโรคไตตั้งแต่ผมตอนผมจบมสามพอดีเลย
ครับ
อืม
ด้วยความที่เราเป็นเราเป็นเด็กด้วยครับ เรายังไม่อยากออกเรียนด้วยซ้ำเพราะว่า เราเราเราอยู่มสามใช่ไหมครับ
ก็แบบ เราอ่ะ มันมันเป็นมันเป็นโทษนะครับ
ไม่เป็นไรเลย
มันเป็นมันเป็นวัยเรียนด้วยครับ
เข้าใจ
เรา
ครูเข้าใจค่อยๆใช้เวลาได้เลยนะคะ
ตัวผมเองอะผมไม่ได้อยากจะออกโรงเรียนเลยเพราะว่า เองก็บอกว่าโรคไตเนี่ยมันเป็น โรคของคนรวยครับ แล้วเราเนี่ยเราไม่ใช่คนรวยเนี่ยครับ ก็ ก็ต้องออกเรียนครับตอนนั้นครับ ก็ต้องไปหาเงินเขาบอกว่าอาทิตย์ละสองพัน เราคิดอยู่ว่าเอ้ย สองพันนี่เราจะไหวอ่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปทำกันกับพี่กับกับพี่สาวครับ ก็ อาทิตย์ละสองพันครับต้องส่งมาให้บ้าน แล้วพอได้ประมาณสัก สามสี่เดือนครับมีก็ก็ได้รักษาครับได้รักษาคือได้ได้ล้างไตล้างไตไม่เสียตังค์นะครับ ก็ ครับประมาณนี้ครับ
เป็นช่วงที่หนักมากช่วงหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ
ครับ ครับ
ผ่านมันมาแล้วเนาะ
ครับ
ผ่านมาแล้วตอนนั้นช่วงที่ท้อมากๆเราทำยังไงให้เราก้าวข้ามความท้อได้ในช่วงนั้นนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็จากครอบครัวแหละครับ กำลังใจดีที่สุดครับ ครอบครัวพ่อแม่นะครับแล้วก็
ครับ
ภรรยาแล้วก็ลูกครับเป็นกำลังใจให้ผม
ครับ
ก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาว่างผมจะ ทำเพลงครับ ทำเพลงด้วยครับ
หืม
ทำ
ทำ
ทำเพลง
เพลง
เพลง
เองครับ
แต่งแต่งเพลงเหรอครับ
ชอบแต่งเพลงครับ
อ๋อแต่งเพลงด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
สไตล์ไหนอะฮะ
เออ
เอ่อสไตล์ของผมมันจะเป็นสไตล์ป๊อปป๊อปแล้วก็มีแรปหน่อยๆครับนิดนิดนึงแต่
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้เยอะครับ
มีผสมดนตรีชาติพันธุ์ของเราลงไปด้วยไหมคะ
ครับ
เอ่อที่จริงผมทำเอ่อทำเพลงเนี่ยผมทำเพลงชาติพันธุ์ด้วยครับแล้วก็ทำเพลงไทยด้วยครับครับ
อ่า อ๋อโหเก่งจัง
อืม
อ
ครับ
ื
แล้วมีไปไปแสดงที่ไหนบ้างคะหรือลงช่อง
ม
เอ่อ
YouTube อะไรอย่างงี้บ้างไหม
เอ่อใช่ครับผมทำช่อง YouTube อยู่ครับเป็นช่อง YouTube คิน channel ครับ
อืม
อ่า
ครับอันนั้นก็ทำช่อง YouTube เอ่อ เพลงอ่ะผมจะลงตรงนั้นหมดเลยครับแล้วก็
อืม
อืม
ลงผ่านเพจด้วย เพจ คิน channel ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ลงผ่าน
อืม
TikTok ด้วยครับ
โอ้โห
ครับตอนนี้เป็นไงยอดวิวเป็นไงฮะ
ยอดวิวก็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 โอเคครับแต่ก็ยังยังไม่เยอะมากครับ
อ่าชื่อ
โชว์ โชว์ โชว์สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
สักนิดนึง
เอา เพลงไทยหรือเปล่าครับ
ครับ
อ่าเพลงไทยก็ได้
ว่าเพลงอะไร โอเคครับอ่า ก็แค่คนเดินดินถิ่นฐานจากสุนสุราไม่ได้อยู่เนี่ยคินไม่ใช่พระอินทร์หรือราชาก็แค่คนธรรมดาถ้าเธอไม่อินก็ตามใจก็แค่ทำเท่าที่มีอะไรก็ไม่เคยคิดจะตามใคร ตรงนี้
โอ้ย
ครับ
เฮ้ย
เพลงน่ารักอ่ะ
คุณ คุณมีปู่จานเป็นไอดอลใช่ไหม
ครับ
เออใช่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีกลิ่นอายของ
ได้กลิ่นได้กลิ่น
ครับ
ของของปู่จานเอ้ยทำนองดีมากนะเอาจริงทำต่อไปนะพี่พี่ว่ามันทำนองอ่ะมันติดหูง่ายนะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ
จริง
เออ
ครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้เป้าหมายสูงสุดหรือความฝันสูงสุดในชีวิตของคินคืออะไรคะ
เอ่อ เป้าหมายสูงสุดของผมอยากจะให้ครอบครัวมีเอ่อสุขสบายขึ้นครับ
นะคะแล้ววันนี้ก่อนที่จะโชว์ความสามารถความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากจะได้เงินทุนครับเงินทุนเอาไว้เลี้ยงครอบครัวครับ
อืม
นี่
ได้เลย
อ่ะ
ครับ
ได้
คุณควรจะได้รับ
จริงค่ะ
อืม
<laughs> อ่ะแสดงความสามารถให้ดูก่อนดิ
อ่า
ครับได้ครับได้ครับ
นะ
วันนี้ต้องวันนี้มาโชว์อะไรบ้างครับวันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
เอาวันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับบัวหิมะครับ
โอ้โห
อืม
ไม่ร้องเพลงให้ฟังอีกเหรอครับ
อ่า
อยากฟังอีก
ได้อยู่ครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวจะรอดูพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคิน
สวัสดีครับ
ดีใจที่คินมารายการนะครับท่านกรรมการครับเดี๋ยวเราจะให้คินพาไปชมขั้นตอนการเก็บบัวหิมะครับคินครับตรงนี้เลยครับ
ครับ
คินครับบัวหิมะเนี่ยเราต้องปลูกไหมหรือว่าเขาขึ้นตามธรรมชาติ
เอ่อต้องปลูกครับ
ที่เราจะไปดูเนี่ยคือไร่ที่คินปลูกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไปชมการเก็บบัวหิมะกันครับทีมงานครับมาเลยครับ
สวยงามประเทศไทย
ไกลจากบ้านเราไหมครับ
เอ่อไกลครับ
ประมาณเดินทางกี่นาทีครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง เราตัดอะไรอะครับ
อันนั้นเป็นกิ่งของบัวหิมะครับต้องตัดออก
อ๋อนี่คือกิ่งบัวหิมะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาอยู่ในดินนะ มันคล้ายๆพวกเผือกมันแก้วเหมือนกันเนาะ
ครับ
ขายกันยังไงครับคินโลละ
เอาโลละสามสิบถึงสี่สิบครับ
ท่านผู้การครับและนี่คือโจทย์ของเราครับ ตอนนี้ทีมงานนำหมายเลขไปติดที่ต้นบัวหิมะสามต้นครับหนึ่ง สองและสามลองเดา ว่าน้ำหนักของบัวหิมะให้เรียงครับจากน้อยไปมากใครตอบถูกจะมีรางวัลพิเศษมอบให้จากคินครับ
อ่า
เรียงจากน้อยไปมากนะครับ
อืม
อ่ะมา
ทั้งสามท่านเขียนเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ชูป้ายเลยครับ หนึ่ง สอง สามคือโต สอง สาม หนึ่งคือครูเงาะและหนึ่ง สาม สองคือพี่หอย ที่ถูกต้องจะเป็นอะไรครับ ทีมงานครับ ขอชมต่อนะครับ
น้อยสุดผมให้เบอร์หนึ่งครับ แล้วก็เบอร์สอง แล้วก็เบอร์เบอร์สามครับ
อ่าชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
อ่าพร้อมแล้วขุดได้เลยครับ
คินก็ตอบว่าน้อยไปมากคือ
เอ่อเลขหนึ่งครับ
หนึ่งแล้วก็
สองแล้วก็
แล้วก็
สามครับ
เขาตอบหนึ่ง สอง สามนะครับซึ่งตรงกับโตนะครับ
คุณโต
แต่จะใช่หรือเปล่าครับ
อืม
เลขหนึ่งเขาบอกว่าน้อยสุดครับ ต้องเอาดินออกก่อนนะครับ เรา นับน้ำหนักเฉพาะปริมาณของบัวหิมะนะครับ หมายเลขหนึ่งน้ำหนักที่ได้คือ สิบหกจุดห้า กิโลกรัมครับหมายเลขหนึ่งครับ ยังไม่แน่นะครับต้องดูหมายเลขสองต่อครับ
จ้า
สองต้องมากกว่าหนึ่งนะครับชมต่อครับ พี่หอยบอกว่าหนึ่ง สาม สอง
จ้า
โตบอกว่าหนึ่ง สอง สามนะครับ
โอ้นี่ก็ดู อันนี้ก็ดูถังใหญ่
จะมีหัวที่หล่นๆอยู่ด้วยในดินต้องดึงขึ้นมาใหม่นะครับ
เยอะเลย
อ่า
หัวใหญ่
จังหวะที่เราดึงอะเนาะ น้ำหนักที่ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลครับ ตอนนี้สองมากกว่าหนึ่งครูเงาะครับ
ไปแล้วค่ะ
ครูเงาะไปแล้วนะครับ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับครู
ค่ะ
โอ้โหมาเต็มครับ ลูกใหญ่มากครับ
เยอะมากเยอะมันดู
เขานับเป็นลูกหรือเป็นหัวครับ
อ่านับเป็นเป็นลูก
เป็นลูก
ลูกไปนู่นเลย
โอ้โหน้ำหนักโอ้โห มาเต็ม เกินยี่สิบไปแล้วครับ
โอ้โห
น้ำหนักคือ
โอ้โห
ยี่สิบสี่กิโลกรัมครับเรียงหนึ่ง
อือหือ
สอง สามครับ
โอ้โห
และผู้ที่ตอบถูกของเราก็คือ
เออ
คุณโตครับ
อ่าโชค
โอ้คุณครับ
โอ
ดี
้
คินความแม่นยำของคินเนี่ยคินคิดว่าคินมองลงไปที่แต่ละต้นเนี่ย
ครับ
แม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณสักเก้าสิบครับพอดีเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยมันจะใกล้เคียงอยู่แล้วครับ
ถือว่าใกล้มาก
คือว่าใกล้เพราะว่าลำต้นมันคล้ายๆกัน
ครับ
ครับแต่ว่าผมจะดูที่ดินด้วย
แต่ตรงนี้เป๊ะมากตรงนี้เป๊ะมากคินก็เก่งมากครับ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้การครับตอนนี้มีผู้โชคดีที่ตอบถูกเป๊ะๆได้รับประทานแล้วหนึ่งท่านก็คือพี่โต
ครับ จ้า
ค่ะ
อ่า
อีกสองท่านอยากแก้ตัวไหมครับ
อยากค่ะ
แกอยากสิฮะ
แก้ตัวผมมีเกมให้แก้ตัวครับเมื่อสักครู่เราเห็นว่าคินเนี่ยเขาเรียงบัวหิมะบนตาชั่ง
อ่า
ครับ
ผมท้าทั้งสองท่านทำสิ่งเดียวกัน
อ่า
ให้ช่วยกันครับถ้าผ่านโจทย์ของเราได้รางวัลพิเศษเช่นกันทีมงานครับโจทย์ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
เออ
โอ้เรียงน่าจะยาก
ครูเงาะกับพี่หอยเชิญกลางเวทีเลยครับ
ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ใส่ถุงมือก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมบอกโจทย์
ได้ครับ
โจทย์ที่ผมจะท้ากรรมการสองท่านคือ
ค่ะ
จ้า
ให้เรียง
อ่า
ค่ะ
บัวหิมะ
อ่า
ผมขอน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม
ค่ะ
เฮ้ยไอตัวอย่างนี้ไม่ได้
เรียงบนนี้นะครับแต่ เวลาที่ผมให้คือหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที
อืม
โหเดี๋ยวนะ
ผมครูเรียงครูผมผมยกจากนี้ไป
พี่ยกอ่ะเดี๋ยวหนูเรียงนี้โอเค
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอปล่อยมือมันต้องอยู่ได้นะครับ
ต้องอยู่ได้
อืม
ถ้าล้มไม่นับนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาครับ คินให้เทคนิคง่ายๆก่อนเทคนิคต้องยังไงครับ
เขาวางที่ที่ใหญ่ๆกันครับ
วางลูกใหญ่ๆก่อน
วางใหญ่ๆก่อน วางใหญ่ๆก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับ
ครับ
พร้อม
ครับ
อืม
จับเวลาครับ
มา มาเลยพี่มาทีละสองเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะอันนี้วางนี้
เฮ้ยเฮ้ยครูได้
มีใหญ่กว่านี้ไหมมี
มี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 
อืม
เอาใหญ่กันเอาเล็กออกมาเอาเล็กออกมาก่อนเอาเล็กออกมาก่อน โอ้โหอ่ะ
ผ่านไปแล้วยี่สิบวิครับ น้ำหนักตอนนี้หกกิโลแล้วครับ
อุ้ยอันนี้สวยครู
มันใช่เรื่องสวยไหม
มันเป็นแง่ง
รูปหัวใจอะไรเนี่ยเอามาทำไมอันเล็กนิดเดียว
อืม
เหลือเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีครับ
เท่าไหร่ละเท่าไหร่แล้วครู
น้ำหนักตอนนี้สิบสามกิโลครับ
เวลาเหลือ
ปัญหาคืออีพลุงพลังเนี่ยแหละ
ช้าๆเลย
สิบห้าครับ
เนี่ยเล็กๆแบบ
จะวางกอไหมครับ
ยังยังครับ วางกอกอก่อนไหมเผื่อมันจะแตะมัน
เอากอมา
สิบห้ากิโลแล้วครับ
ปึ๊บ เอานี้ อันไหนวะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้
มานี่ช่างให้
ค่อยๆวางนะครับ
เดี๋ยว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 ครูอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวผมผมกรอบไป
โอเคพี่วางพี่วางหนูหนูประคองอะไรล่าง
พี่วางนะ
ถึงไหมไม่ถึงนะมัน
ตอนนี้น้ำหนัก
ไม่ถึง
สิบแปดกิโลครับ
ไม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
มันเอียงไปทางนี้เอาให้มันกิ้งมาทางนี้นิดนึงมันจะไหล
เหลือเวลาสี่สิบวินาทีครับ
พี่พี่พี่ประคองฐานล่างได้ไหมเดี๋ยวหนูจับอันบน
อ่ะโอเคครู ได้อยู่ เออเออ หล่นละหล่นละ
หล่นไหม
ไม่หล่น ไม่ได้
เห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้ปล่อย
ปล่อยนะ พี่เอามามาอีกสองลูก
ยี่สิบวิครับ
หยุดเธอหยุด
อย่าเพิ่ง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 ท้อใจอย่าเพิ่งท้อใจ
ฉันจะจับไว้ฉันจับไว้นี่ดันอันนี้ดันอันนี้คานอันนี้อ่า
แปด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คือตอนนี้ สิบเก้ากิโล ผมให้ผมให้ให้วางเพิ่มอีกสองหัว
ให้วางอีกสองหัวเท่านั้น
สองหัวแล้วเราถ้าไม่หล่นเนี่ยแล้วถึงยี่สิบก็ถือว่าโอเคครับ
ถือว่าโอเคนะ
ครับ
เขายื่นตัวเบาๆ
ให้สามเลยพี่ให้สามเลย ให้สามหัวเลย
อ่ะ
พี่เบาเบาไปพี่เบาไปเบาไป
เบาไป เอาเอาเอา
ระวังทางซ้ายมือครูนะครับมันอาจจะหล่น
อันนี้ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยบุ้ยเบาๆ เอาลูกแบบไม่ต้องใหญ่มากย่ำย่ำ
ยังยังค่อยๆอย่าอย่ามีเสียงกรี๊ดนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ ดีดี ดีวาง เยี่ยม ข้างบน
ได้ไหมได้ไหม
อ่า
อันนี้ท้าทายอันนี้ท้าทายมาก
เฮ้ยเฮ้ย ท้าทายท้าทาย ท้าทายนะท้าทายเงียบเงียบเบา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 ๆ ครบแน่นอน
พอดี
ถึงยังต่อ
พอดีป่ะครับพอดีป่ะครับ
ถึงแล้วฮะ ถอยช้าๆครู
น้ำหนักที่ได้ตอนนี้คือ
ไปเลย
ยี่สิบกิโลกรัมผ่านครับ
เย้
โอ
เป๊ะคือคือผมไม่อยากให้มันเกินไง
้
อ่า
ผมพยายามให้มันพอดีมันจะดูมืออาชีพ
คือ เวลาเราเกินไปนานแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครูกับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พี่หอย
นะ
มากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ประจำที่เลยครับ
เห็นไหมพอดีเลย
พอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยเป๊ะ
เนี่ย เป๊ะอะ
ท่านกรรมการครับรางวัลที่ทั้งสามท่านจะได้รับก็คือเมนูอาหารมื้อพิเศษครับเมนูนี้ชื่อว่า
กล่องยังซาเฮอบัวหิมะ
อ่า ชื่อว่าอะไรนะครับ
ไม่ผมจะถามคุณอ่ะคุณอยู่ใกล้กว่าผม <laughs> คุณอย่ามาอ้าแล้วแบบอ้าอะไรครับอันนี้อันนี้เราจับได้ว่า คุณ
ก็จะโยนไปให้พี่นี่ร้ายกาจจริงๆอะไรนะ
คุณไม่ให้ ไม่เอาไม่เอา
กล่องยังซา
กองยังซ่าบัวหิมะ
อ่า
เฮอบัวหิมะ
บัวหิมะ
ครับเฮอบัว
ภาษากลางเรียกว่า
อ่า
บัวหิมะ
อ่าอ่าต้มหมูลุงบัวหิมะครับ
ต้มหมูลุงบัวหิมะ เดี๋ยวคินต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มครับเชิญครับ
ครับ
เข้าไปในป่าเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมเจอแล้วครับวัตถุดิบที่เราจะทำเป็นเมนูนะครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ
ต้นอะไรอะครับ
อันนี้เป็นต้นไฮริไม้ครับเป็นต้นมะขามป้อมนะครับ
อ๋อมะขามป้อมนะครับ อุ้ย <laughs> โดนตากล้องครับ
น่าจะโดนตากล้อง
ตากล้อง
ตากล้องเสียซะแล้ว
ดอกกะลอยครับ
ใช่ครับดอกอร่อยครับ
มีชื่อกลางไหมครับภาษากลาง
อ่าภาษากลางไม่ไม่มีครับ
นี่คือเป็น พืชท้องถิ่นเราเนาะ
ใช่ครับ
หมูสามชั้นเนาะ เอาหมูสามชั้นมาสับนะครับ แล้วก็ซอยเครื่องเทศต่างๆครับสมุนไพร้
โอ
คลุกเข้าด้วยกันนี่นี่ขูดแล้วครับ
ย
ใช่ครับ
เอาเปลือกเข้ามานะครับ
แบบเอาเปลือกข้างนอกออกก่อนครับ
เปลือกเขามีรสอะไรครับ
อ่าผัดฝาดนิดหน่อยครับ
ปัดฝาดนะครับเอามาสับครับ คลุกเคล้า มีการโขลกครับ
อืมลงอาหารโลกจริงๆเรา
โอ้โห
โอ้เครื่องเต็ม
นี่คือเครื่องเทศชั้นดีครับ
เครื่องอย่างแน่น
คลุกกับหมูครับ
โอ
โอ้โ
ปั้นเป็นก้อน
้
ห
กลมๆและนี่คือบัวหิมะนะครับ
ไว้ลูกๆอันนี้คืออะไรครับ
ปอกเปลือกก่อนแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆครับ บัวหิมะนำไปต้มน้ำนะครับ
เพลงแบบวิทยายุทธมาก
อืม
เดือดแล้วครับตอนนี้
กระบี่ไร้ทิมทาน
แล้วก็เอาหมูที่เราปั้นนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ย
ไปต้มครับ
ไอ้ยะ
ผมว่าตรงหมูเหมือนมันจะมีรสเผ็ดนะ
ครับเผ็ดๆใช่ครับ
แต่น้ำมันเหมือนแกงจืดอะ
อืมดูน่ากินมาก
ผักชี
แต่หวานๆ
โอ
โอ้ย
นิด
้ ต้มหมูลุงบัวหิมะ ทีมงานครับมาเลยครับ
อื้อหื อ คือบัวหิมะเนี่ย
ควันกำลังกลุ่นเลยอ่ะ
นอกจากเอามาต้มทำอาหารแล้วทานสดได้ไหมฮะ
อืมหอม
ๆใช่ครับทานสดได้ครับ
อ๋อ
ทานสดนี่ต้องต้องแบบ ดิบๆแล้วกินเลยหรือว่าเอาไปต้มหรือว่าอะไรฮะ
อ่าไม่ต้องทานได้เลยครับ
มันรสชาติมัน
แล้ว
ปอกเปลือก
จะเหมือนอะไร
เอารสชาติจะหวานหวานครับหวานหวาน
มันแก้วไหม
คล้ายๆครับจะหวานกว่า
อ๋อ
หอมเหมือนแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
ขอชิมน้ำหน่อยนะคะ อืม อืมอร่อยเป็นแกงจืดที่แบบหอมมากเลย
อืม
บัวหิมะใช่ไหม
อืมโห
รสจัดไหมครับ
กินทั้งชิ้นหรือต้อง
สดชื่นเลยครับ
ต้องแบ่ง
แล้วแต่สะดวกพี่ โอ้พี่พี่ก็ชิมแบบนี้มาเยอะนะผมว่าเวลาพี่ชิมพี่ต้องชิมพร้อมบัวหิมะแล้วก็หมูลุงด้วยมันจะต้องอยู่ในคำเดียวกัน
อืม
อืม บัวหิมะอร่อย
บัวหิมะมันเหมือนอะไรพี่
มันหวานอ่ะ มันเหมือน
มันเหมือนฟักแต่แข็งกว่าฟักนิดนึง
ใช่ ใช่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 
อ๋อ
มันไม่ได้มีเนื้อเละๆ
แต่หวาน ฟักมันจะจืดๆใช่ไหมอันนี้จะออกหวาน
เขามีรสในตัวใช่ไหมคิน
ครับ
หวานกว่าครับ
อืม อืม
อือหือ
นี่คือโตชิมหมูแล้ว รสจัดใช่ไหม โอ้โห
อืม
แกแอมเลย
ผมคือเครื่องเยอะอร่อยแต่แบบอืม
แต่อร่อยมาก
เครื่องเทศนะเขามีสมุนไพรเยอะมาก
รสจัดมาก
หอมมากๆ
มันคือสามเกลอ
ครับ
พริกไทยรากผักชีกระเทียม
อ่า
แต่อันนี้มันจะมีแบบความแซ่บๆอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
เมนูนี้ผ่านไหมครับ
โอ้ผ่านมากๆค่ะ
ผ่านครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ